ตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมกับเวิลด์แก๊สทัวร์ลงพุงกินเที่ยวพัทยา
มาถึงช่วงทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณผู้ชมเราเปิดรับสมัครนะครับกับแคมเปญดีๆนอนพักฟรี1คืนพัทยาพร้อมอาหารมื้อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ะ ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิน
ชื่อหวานค่ะ
สองคนนี้ได้รับคัดเลือกนะครับมากินฟรีเที่ยวฟรีกับเราแล้วก็ได้ห้องพัก1คืนด้วยดีใจไหมฮะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจค่ะ
เป็นเพื่อนกันนานกี่ปีแล้ว
น่าจะ 10แล้วปะ
10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยเลยค่ะ
ไม่ค่อยเวลาไม่ตรงกัน
ไม่บ่อยเลย แล้วยิ่งตอนนี้โควิดก็ไปไหนด้วยกันไม่ได้นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ฮะวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเขาได้มาเที่ยวกันแล้วก็ เขาเรียกว่ามาเจอกันอีกครั้งเรียนจบนานยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วต่างคนต่างทำงาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มาเจอกัน
แยกย้าย
ค่ะ
นะแล้วก็รายการเราก็ทำให้มาเจอกันเอาละวันนี้เราอยู่ที่Avani Pattaya Resort นะครับโรงแรมนี้ติดห้างมีสระว่ายน้ำมีห้องพักที่ดีมีร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปดูห้องพักวันนี้ก่อนพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
เข้าโรงแรมเลยบาย
ขอบคุณค่ะ
หลังจากแนะนำตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็จะพาสองสาวผู้โชคดีในวันนี้ไปชมห้องที่โรงแรมAvani Pattaya Resort ที่จะได้พักกันในคืนนี้เลยแหละครับ
ถึงแล้วครับห้องพักในวันนี้นี่คุณผู้ชมแตะคีย์การ์ดปุ๊บเราจะพาน้องสองคนเข้าไปเลยเชิญเลยจ้ะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยเชิญเลยจ้ะโอ้โห
โอ้
โอ้โหเป็นไง สบายไหม โอ้โหนี่คุณผู้ชมห้องดีมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ห้องสวยมากเลยนะ
ต้องบอกว่าหรูหราน่าพักน่านอนน่าอาบน้ำน่าถ่ายรูปอุ้ยแอร์ก็เย็นครับ ห้องพักก็อยู่ติดริมใกล้สระน้ำวิวก็สวย เรียกได้ว่าวันนี้สองสาวผู้โชคดีของเราก็เพลิดเพลินไปกับความโชคดีอย่างชุ่มฉ่ำสุดคุ้มเลยล่ะครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ตี๋อ้วนเนี่ยจะให้เราเนี่ยได้เดินชมห้องให้พอใจและเดี๋ยวเราจะไปเตรียมอาหารให้ที่ห้องอาหารในโรงแรมนี้
ดีค่ะ
กินให้อิ่มก่อนดีไหม
ดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารให้นะครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟพงษ์พิสิทธิ์อังสุชัยกิจนะครับ เรียกเล่นๆเชฟเสงนะครับ ก็เป็น Executive Chef ที่โรงแรมAvani Pattaya Resort นะครับ วันนี้เราก็จะอยู่ในห้องอาหารของ Garden Cafe นะครับ เป็น All Day Dining วันนี้เมนูที่จะนำเสนอก็คือ Green Follow Salad นะครับ แล้วก็จะมียำใบหม่อนทอดกรอบ ไก่อบซอสชบาเมเปิลนะครับ แล้วก็จะมี Beyond Meat Burger นะครับ แล้วก็จะมีผัดไทยกุ้งสดครับ
เลิศมากคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่ที่Avani Pattaya Resort นะครับทางเชฟเสงก็จัดอาหารแบบเต็ม steam เลยในห้องอาหาร all day วันนี้ให้น้องน้ำหวานกับน้
ปิ่นค่ะ
องปิ่นนะทานเป็นไงดูแล้ว
น่าทานมากเลยค่ะ
ทานได้ทุกอย่างใช่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
โอ้ดูยิ้มแบบว่าหน้าตาแบบมั่นใจคือทานได้ทุกอย่างแน่นอนนะฮะอ้าวอยากกินใช่ไหมเริ่มเลยเชิญเลยค่ะมาเลยอ้าว นี่โอ้ของหวานที่นี่เนี่ยพลาดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ เค้กเขาเนี่ยได้รางวัลนะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่บ้านขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณโรงแรมAvaniนะครับพัทยารีสอร์ทมากๆเลยที่เอื้อเฟื้ออาหารมื้อใหญ่แล้วก็ยังมอบห้องพักให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณเชฟเสงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะที่เตรียมอาหารให้อย่างดีเลยผมก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโล 1 ถังนะครับจาก World Gas นะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับถังเป็นเหล็กกล้านะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับผ่านมาตรฐานมอก.นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแก๊สหมดกดสั่ง World Gas ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะมาใช้บริการห้องอาหารที่โรงแรมAvani Pattaya Resort เนี่ยเชฟเสงมีห้องอาหารอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็จะมีเบเนียนานะครับเป็นสไตล์เทปันยากินะครับก็จะมีการ entertain ลูกค้านะครับนะแล้วก็จะมีห้องอาหารเป็น bar restaurant นะก็จะเป็นไดซี่ไลลี่นะครับแล้วก็จะมี All Day Dining Garden Cafe นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี e-bar นะครับสำหรับนั่งทานนั่งดื่มได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบบรรยากาศสบายๆ รอบสระน้ำก็มีที่สระน้ำเราครับบริการอาหาร
คุณผู้ชมครับมาโรงแรมเดียวครบจบเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับAvani Pattaya Resort นะครับขอบคุณเชฟเสงด้วยคร
ขอบคุณคัรับ
บ